บ้านฉันมีแนวเนินป่า มีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริดริ่งเรไรไก่ขัน ลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่ายวารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละที ข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้าง มีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูกรู มีเธอเคียงคู่ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ท่านผู้ชมครับจากที่เกิดภาวะโลกร้อน เวลานี้ จากที่เกิดโลกร้อนก็เกิดภาวะโลกรวน หมายความว่า จากฤดูกาลที่เป็นฤดูร้อนชัดเจนฤดูฝนชัดเจนฤดูหนาวชัดเจน เวลานี้ ในแต่ละเดือนนั้นก็เกิดภาวะปรวนแปรเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวก็แล้วแต่และโดยเฉพาะอากาศในแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันอย่างปีนี้ แม้ว่าพายุลูกใหญ่ๆยังไม่ได้เข้ามาในประเทศไทย แม้แต่คุณวิภา ก็เป็นแค่หย่อมความกดอากาศต่ำ เราก็เกิดภาวะน้ำท่วมที่จังหวัดน่านน้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยและเชียงใหม่เชียงรายอีกหลายๆจังหวัดนะครับที่เอ่ยไม่หมด ก็ต้องขอแสดงความห่วงใยไปยังพี่น้องทั้งหลายแล้วเดี๋ยวท้ายรายการผมจะเสนอแนะว่าวิธีการที่จะอยู่กับน้ำนั้น เราจะแก้ปัญหากันอย่างไรครับ
สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับ ในฐานะที่เราเป็นคนทำการเกษตร มีคนจำนวนมากนะครับถามผมบอกว่าอาจารย์ เวลาเราทำเกษตรเนี่ย อาจารย์ว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ผมก็จะบอกกับท่านเหล่านั้นว่า เรื่องใหญ่เวลาเราทำการเพาะปลูก จะมีสองเรื่องที่ใหญ่ๆเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ จะเรียกว่าให้น้ำหรือว่าจะระบายน้ำก็แล้วแต่ นี่เป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเลย ลำดับต่อมา ที่จะเป็นภาระกับเรามากที่สุด ก็คือวัชพืช แต่วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องปัญหาวัชพืช หลายคนอาจจะมองว่าปัญหาวัชพืชนั้นเกิดเฉพาะในไร่ในนาในสวน แต่ไม่ใช่ครับ ในปัจจุบันแม้กระทั่งเส้นทางที่เราขับรถคมนาคมไปมาเราก็จะเห็นว่าวัชพืชนั้นเป็นปัญหามากๆดีที่สุดก็คือการที่เราจะต้องใช้สารป้องกันกำจัดวัชพืชแต่ถามว่าใช้ครั้งเดียวแล้วไม่ต้องใช้อีกเลยหรือไม่ไม่ใช่การใช้สารกำจัดวัชพืชหลายคนบอกว่าทำไมมันตายไม่หมด ที่มันตายไม่หมดเพราะ เราใช้สารที่เราเรียกว่ายาเผาคือพวกกลูโฟซิเนตฉีดแล้วใบเหลืองแห้งตายแต่วัชพืชที่มีรากมีเหง้ามีหัวมีไหลอยู่ใต้ดินมันก็ขึ้นมาใหม่อีกเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ตายถาวรหรือตายนาน ก็ควรจะต้องปรับไปใช้สารไกลโฟเซตแต่ไกลโฟเซตนี่ถามความรู้สึกคนใช้จะรู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยทันใจเพราะว่ากว่ามันจะเริ่มเหลืองเนี่ยใช้เวลา5วัน บางคนเลยเอามาผสมกันซึ่งไม่ควรผสมเพราะไกลโฟเซตต้องการใบเขียวเพื่อซึมยาแล้วไปทำลายรากแต่กลูโฟซิเนตจะมุ่งฉีดแล้วหญ้าที่ใบเขียวๆจะแห้งจะเหลืองแล้วแห้งตาย คราวนี้เวลาฉีดไป มันก็ต้องโดนลูกหลงกันบ้าง อย่างมีคนบอกว่าเนี่ยอย่างปลูกต้นพวงชมพูไว้มันก็เลื้อยไปทั่วแล้วเวลาเขาฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็โดนใบพวงชมพูใบพวงชมพูก็แห้งอย่างนี้ท่านจะถามว่าตายไหมคำตอบก็คือไม่ตายครับเพราะว่าพวงชมพูนั้นต่อให้ท่านถกเถาทิ้งหมดเลยนะครับแต่ว่าโคนต้นมันยังอยู่ รากมันมีอาหารสะสมอยู่ครับ ประเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ และการปลูกพวงชมพูจะต้องคุมพื้นที่ให้อยู่ ไม่อย่างนั้นมันก็จะเหมือนกับต้นกระดุมทองเลื้อยพอสุดท้ายมันจะดูเหมือนรกแล้วก็กลายเป็นวัชพืชไปอีกชนิดหนึ่งไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นขอย้ำนะครับว่า สิ่งที่เราจะต้องสู้กันหนักที่สุด คือ การบริหารจัดการน้ำทั้งการให้น้ำและการระบายน้ำและวัชพืชครับส่วนเรื่องโรคแมลง และการใส่ปุ๋ยนั้นถือว่าเป็นลำดับรองลงมาครับ สวัสดีจ้าประชุม วันนี้วันที่2 สิงหา วันที่1 สิงหาที่ผ่านมาเนี้ยเขาเรียกว่าวันสตรีไทย ผู้หญิงไทยเราเนี่ยมารยาทอ่อนช้อย แล้วก็วาจาสุภาพเรียบร้อย เรียกว่าเป็นกุลสตรี แม้ว่าสังคมจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ความเป็นสตรีไทยก็ยังน่ารักอยู่เสมอ แล้วเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม เป็นเดือนวันแม่ ฉันก็อยากจะชวนพวกเราทุกคน ว่าเดือนนี้เราจะทำดีอะไรเพื่อแม่ของเรา และก็ใครที่เคยไปทำงานทำการนะ แล้วก็ต้องมีภารกิจเยอะแยะ ยังไงยังไงเดือนนี้ ก็ต้องจัดให้เป็นเดือนพิเศษที่จะดูแลแม่ของเรา เพราะว่าเราเติบโตมาได้ก็ได้ค่าน้ำนมของแม่ ตั้งแต่อ้อนแต่ออกแม่นี่นะ ถ้าทุกคนคิดถึงคุณค่าของสตรีไทยให้การเคารพนับถือ อุ้มชูดูแลแม่ผู้บังเกิดเกล้า แม่ถ้าทำได้อย่างนี้นะ แจ้วเลย
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับ ทิดบ้วนชวนชมวันนี้ ผมเคยนำเสนอต้นไม้ต้นหนึ่งที่ชื่อว่าต้นโพทะเลด่าง ปกติต้นโพเราเห็นตามวัดวาอารามนั้นก็เป็นต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งใบก็เขียวๆ ใบใหญ่นะรูปหัวใจ แต่ถ้าเป็นโพทะเลธรรมดาเนี่ยนะครับใบก็จะเขียวๆแต่ใบจะเล็กๆแต่ถ้าเป็นโพทะเลด่าง อันนี้แหละครับต้องถือว่าเป็นต้นไม้ที่ผมต้องบอกว่ามันมหัศจรรย์มากจนเดี๋ยวนี้หลายคนไปเปลี่ยนชื่อต้นโพทะเลด่างเป็นต้นโพเจ็ดสีทำไมเขาไปเรียกอย่างนั้นเพราะว่าในต้นเดียวเนี่ยนะครับเราจะเห็นสีสันเขาหลากหลายมากนะครับบางใบบางกิ่งแตกออกมาเนี่ย ใบจะสีเขียวเข้ม บางใบแตกออกมานั้นใบจะออกเป็นสีม่วงแดงบางใบออกมาจะมีสีเขียว สลับขาวแต่กระจายทั่วไปทั้งใบ บางใบออกมาครึ่งหนึ่ง มีอาการด่างอีกครึ่งหนึ่งมีอาการเขียวบางใบแตกออกมาใบจะออกซีดขาวครับ หรือบางใบออกมาก็จะมีลักษณะเหลืองๆเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะรู้สึกว่า ไม่แปลกแต่สำหรับผมต้องบอกว่าแปลกมากปกติต้นไม้ทั่วไปด่างก็จะด่างเหมือนกันหมดแต่สำหรับโพเจ็ดสีหรือที่เรียกว่าโพทะเลด่าง จะมีความหลากหลายมากและภายใต้ความหลากหลายนี้เอง จากประสบการณ์ของผมก็ต้องบอกว่าเวลาท่านจะตัดกิ่งไปปักชำซึ่งเป็นไม้ที่ขึ้นง่ายนะเอาไปปักชำเนี่ยท่านก็จะต้องเลือกกิ่งนะครับ อยากได้กิ่งที่ส่วนใหญ่เป็นสีสันแบบไหนก็ตัดกิ่งแบบนั้นเอาไปปักชำ และต้นไม้ต้นนี้ผมเคยปลูกแล้วก็ลำต้นหรือกิ่งเนี่ยมันไปค้างอยู่บนหลังคาซุ้มแล้วหลังคาซุ้มก็มีเศษใบไม้อยู่ เขาก็แตกรากได้อย่างนี้ก็ตัดกิ่งใหญ่ๆแล้วก็เอาไปปลูกมันก็ขึ้นได้ ในเวลาอันรวดเร็ว และนี่คือมหัศจรรย์พันธุ์พืช โพทะเลด่างครับ ภาพนี้มีความหมายท่านผู้ชมครับอะไรล่ะเนี่ยชาวบ้านทั่วไปเขาก็เรียกผมว่าหญ้าเอาแล้วตอนนี้ผมขึ้นอยู่ที่ไหนเนี่ยผมขึ้นอยู่บนปูนครับ ไม่มีดินเลยแค่มีรอยแตกนิดเดียวแค่นั้นผมก็อยู่ได้เอาผมเป็นหญ้าผมมีความอึดทรหดอดทนท่านเป็นมนุษย์เจอปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดมาเป็นชีวิตยังไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันไปนะครับ ท่านผู้ชมครับศัตรูพืชวันนี้ ทิดบ้วนบางประมา ก็จะเตือนภัย ว่าพอระยะที่ฝนฟ้าตกชุกๆแบบนี้นะครับคนที่ปลูกกล้วยไม้หลายคนจะเจอปัญหาอย่างนี้ครับอันนี้เป็นต้นกล้วยไม้ที่ชื่อว่าพวกแคทลียา กล้วยไม้แคทลียาหรือจะเป็นพวกหวายมาดามก็จะเป็นกล้วยไม้ที่แตกหน่อนะมีลำแม่แล้วก็จะมีแตกหน่อไปเรื่อยๆแต่ว่าระยะฤดูฝนหลายคนบอกเอ๊ะอาจารย์ ทำไมจู่ๆเนี่ยใบมันเป็นสีดำแทนที่ใบมันจะเป็นสีเขียวใบมันเป็นสีดำและนานไปมันก็จะเหลืองบอกว่าอย่างเงี้ยเป็นแล้วมันจะถึงตายไหมถึงตายครับพี่น้องครับอันนี้เป็นแล้วถึงตายเขาเรียกว่าโรคเน่าดำแต่ปกติอันนี้ถ้าเป็นกับแคทริยาจากเป็นที่ใบแล้วจะลามไปที่ลำลูกกล้วย แล้วก็จะไปถึงหน่อแล้วก็จะเสียหายทั้งต้น นะครับ แต่ว่าในกรณีที่ไปเกิดกับกล้วยไม้พวกโมโนโพเดียลก็คือพวกที่แตกใบออกมาเหมือนน้ำพุถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดที่ยอด ยอดจะดำแล้วพอดึงยอดออกมายอดจะหลุดเลยครับ แต่ถ้าเกิดที่ใบล่าง ใบล่างจะเหลืองแล้วก็หลุดร่วงอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะถ้าอยู่สภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูงโรงเรือนอับทึบการระบายอากาศไม่ดี เขาก็เรียกอาการแก้ผ้าถ้าเป็นที่ยอดก็เรียกว่าถอดยอดนะครับและสามารถจะตายได้ภายใน 7-15 วันนะครับเพราะฉะนั้นรีบแก้ไขปัญหานี้โดยด่วน นะถ้าเป็นอย่างพวกโมโนโพเดียลเราตัดยอดเอาออกไปหรือตัดโคนออกไปก็อาจจะยังรอดแต่ถ้ามันตายเน่าเข้าไปข้างในแล้วก็ เราไม่สามารถจะตัดได้ต้องเผาทิ้งอย่างเดียวครับ เช่นเดียวกันกับพวกแคทริยาที่ผมแสดงให้ดูเนี่ยนะก็ต้องเผาทำลายไปเลยอย่าไปโยนทิ้งในแปลงไม่ได้นะครับ ท่านต้องรีบปรับสภาพสิ่งแวดล้อมอย่าให้อับชื้นและที่สำคัญ เลี่ยงไม่ได้เลยครับต้องใช้สารป้องกันกำจัดอย่างเช่นพวกอะโครแบท นะครับ ในการที่จะฉีดพ่นป้องกันเอาไว้พี่น้องครับ นี่เป็นโรคที่ร้ายกาจมากในช่วงฤดูฝนนี้ก็เตือนภัยสำหรับพี่น้องที่ปลูกกล้วยไม้ถ้าพบรีบกำจัดโดยด่วนนะครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
สนับสนุนโดยฟิโปเนก50หมดปัญหาปลวกด้วยฟิโปเนก50ท่านผู้ชมครับช่วงคลินิกเกษตรวันนี้มีแฟนรายการเขียน มาถามนะครับท่านบอกว่าผมมีปัญหาทางเกษตรอีกแล้วครับเงาะกำลังสีเขียวอยู่หล่นเต็มพื้นต้นเลยช่วงนี้เกิดจากฝุ่นเยอะหรือไม่ครับไปดูสวนเพื่อนบ้านก็ร่วงหล่นเหมือนกันครับพร้อมกันนั้นท่านก็ส่งภาพมาให้ผมขอบพระคุณมากที่ถ่ายมาอย่างละเอียดเลยนะครับพี่น้องครับผมเข้าใจว่าที่บอกว่าฝุ่นเยอะน่าจะหมายถึงไต้ฝุ่นเพราะผมให้แอดมินถามไปท่านก็บอกว่าบ้านท่านอยู่เชียงราย พี่น้องครับผมก็สันนิษฐานว่า ปกติถ้าเกิดผลไม้อย่างลูกเล็กๆแล้วเกิดร่วงระนาวเลยเนี่ยต้องเกิดจากสิ่งแวดล้อมครับ อย่างกรณีนี้ถ้าเผื่อท่านปลูกเงาะหรือปลูกไม้ผลไว้ แม้จะปลูกที่ดอนแต่ถ้าระบบระบายน้ำไม่ดีฝนตกหนักๆตกนานๆตกแช่และการระบายน้ำไม่ดีโคนต้นน้ำขังอย่างนี้ พอโคนต้นน้ำขังรากไม่ดูดอาหารขึ้นไป นะเมื่อไม่ดูดอาหารขึ้นไปไม่ดูดธาตุอาหารขึ้นไปมันก็ขาดปุ๋ย มันก็สลัดลูกทิ้ง แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเผื่อว่ามันขาดน้ำในขณะที่กำลังติดลูก มันก็ไม่มีน้ำละลายปุ๋ยละลายธาตุอาหารไปเลี้ยงลูก มันก็สลัดลูกทิ้งอีก นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจากปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้ ทีนี้ผมแถมนิดหนึ่ง ว่า ในกรณีของเงาะ ที่ติดลูกติดผลเนี่ย ต้องระวังโรคราแป้งของเงาะครับ ราแป้งของเงาะนั้นเวลาเป็นแล้วเนี่ยจะทำให้มีสีขาวๆเป็นเหมือนผงแป้งเกาะติดอยู่ที่ผล นะฮะอันนี้ก็จะต้องเอาสารที่ชื่อว่าสโตรบี้ฉีดพ่นป้องกันไว้นะฮะแล้วคราวนี้เราไปดูอีกคำถามหนึ่งนะท่านบอกว่า เรียนอาจารย์บ้วนขอวิธี และก็ยาที่กำจัดมดแดงตัวเล็กๆกัดเจ็บๆที่ชอบทำรังที่พื้นด้วยค่ะมาเกาะกินเพลี้ยอ่อนที่ใบแตงทำให้ใบแตงหงิกงอค่ะ อันนี้ก็ต้องชมว่าท่านเก่ง นะว่ารู้ว่ามันมีเพลี้ยอ่อนอยู่ที่ต้นแตง นะครับ ทีนี้ที่ท่านเรียกว่ามดแดงเนี่ยอันนี้ไม่ใช่มดแดง อันนี้เราจะเรียกว่ามดคันไฟ ปกติก็จะทำรังอยู่ในดินนะครับอันนี้ง่ายครับ ใช้สารพื้นๆอย่างคาร์บาริล 85% ละลายน้ำแล้วก็ราดลดลงไปในพื้นส่วนที่ มีรังมดอยู่ นะมดก็ตายแล้วครับ แต่ว่าไหนๆท่านก็พูดถึงเพลี้ยอ่อนมาด้วยนะครับปกติ ทุกครั้งที่เราเจอมดอยู่กับต้นไม้เนี่ยท่านต้องสันนิษฐานเลยมันอาจจะเป็นเพลี้ยอ่อนถ้าเพลี้ยอ่อนก็ดูดกินที่ยอดและเมื่อมีเพลี้ย มดมันก็มาอาศัยน้ำหวานจากเพลี้ย มันก็เลยอยู่ด้วยกันอย่างนั้น ถ้าเป็นแบบนี้ ในพืชตระกูลแตงก็มักจะมี ปัญหาพวกเพลี้ยอ่อนซึ่ง นำมาซึ่งโรคไวรัสหลายชนิด ไวรัสก็จะทำให้ใบหงิกผิดรูปผิดทรงมีอาการใบหงิกใบด่างใบหดสารพัด ถ้าเป็นไวรัสก็ต้องถอนทิ้งไปเลย นะฮะอย่างนี้เราก็อาจจะใช้สารที่ชื่อว่าคิวเทอร์ ปราบทั้งหนอนด้วยทั้งเพลี้ยด้วยไปด้วยกัน นะฮะปัญหานี้ก็จะหมดไปนะครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า ปลีกหางกระรอก ที่ฉันพูดถึงปลีกหางกระรอกเนี่ยนะ จริงๆแล้วต้นเขาเนี้ยเขาอยู่ใต้ดินแล้วที่โผล่ออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าใบเนี่ยเป็นรูปทรงกระบอก ทั้งงามๆดีนะบางทียาวได้ถึง50 เซนเลยนะ แล้วเนื่องจากว่าต้นเนี่ยเขาอยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นเวลาปลูกอย่าใช้ดินเหนียวจัดเพราะน้ำมันจะขังจัดดินที่มีการระบายน้ำดีแต่ว่าเวลาตั้งเข้าไว้เนี่ยนะเขาชอบร่มรำไรรำไรและโดยเฉพาะเขาต้องการน้ำเยอะสังเกตดูซิพอฤดูฝนเนี่ยมันก็จะงามดีแล้วเวลาขยายพันธุ์ก็ใช้วิธีแยกกอเอาไปหาปลิกหางกระรอกมาปลูกสักต้นหนึ่งเพราะมันปกติมันโตช้า นะถ้าเรามีก็แม่ถือว่าสุดยอด นะจ๊ะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ในฐานะที่ทิดบ้วนบางประมานั้นเคยสู้รบปรบมือกับน้ำ มาเป็นเวลาพอสมควร แต่ที่สุดแล้ว ผมก็ได้คำตอบว่าการที่น้ำมาหรือน้ำมาเยอะแยะ ไม่ต้องสู้ครับ ไม่ต้องสู้แล้วทำไง ไม่ใช่ปล่อยตามยถากรรม แต่ในทางตรงกันข้ามเมื่อน้ำมา เราจะรีบให้น้ำไป คือมาแล้วก็ให้ไปด้วยการจัดระบบระบายน้ำหรือทำถนนน้ำหรือทำทางเดินน้ำ และอย่าไปขวางทางน้ำเพราะถ้าขวางเมื่อไหร่และเมื่อไหร่ที่มันแตกภาวะนั้นจะเป็นน้ำที่รุนแรงมาก นี่คือประสบการณ์ของผมในการที่อยู่กับน้ำมา ก็ขอให้เราอยู่กับน้ำอย่างเป็นสุขอยู่กับฤดูกาลแต่ละฤดูกาลอย่างการยอมรับในความเป็นธรรมชาติและปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนั้นๆขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามขอบพระคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนรายการของเรานะครับเราก็ตอบแทนน้ำใจท่านด้วยมอบหนังสือ4เล่ม ให้กับท่านนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ